กล่องพัสดุมาส่ง โรงเรียนวัดตาเรียงครับ ขออนุญาตแกะนะครับว่ามันคืออะไร เรามาแกะกันเลย มันคืออะไร สีกล่องยูบิชิส ว้าว ว้าว อะไรนี่ โอ้ มีจดหมายเรียนผู้บริหารสถานศึกษา โอเค ว้าว สวยมาก รัฐเนรมิต โอ้ เกมส่งเสริมการเรียนรู้ประชาธิปไตย ว้าว สอง นี่ เกมเรียนรู้ส่งเสริมประชาธิปไตย ว้าว มีอยู่ห้าอันครับ กลุ่มสาระการศึกษา สังคม รับไปเต็มๆ นะครับ เอาไปสอนเน้นหน่อยนะครับ นี่ โอเค มีจะสอน